สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ไฟไนท์แอทเฟรดดี้ 3 นะครับ ใน part ที่ 2 นะ ก็เรามาเล่นกันอีกแล้วนะครับผมหลังจากการที่เราทำ part 1 ไปแล้ว นะ ก็วันนี้เรามาตะลุยไปในไฟไนเฟสดี้นะผมก็ได้ไปศึกษาข้อมูลมาแล้วนะครับ สรุปว่าเราได้เป็นพนักงานเนี่ยพนักงานขายโรตีทุยไม่ใช่นะครับ เป็นพนักงาน
Hey man, okay, I have some awesome news for you.
แบบ เฝ้า ร้านนะฮะเฝ้าร้านไฟไนเฟส
First of all, we found some vintage audio training cassettes.
ดี้นั่นเองนะ
Dude, these are like prehistoric.
โอเค ก็มีคนโทรศัพท์มาก็ช่างแม่งนะฟังไป
I think they were like training tapes for like other employees or something like that.
นะ
So I thought we could like have them playing like over the speakers as people
ฟังไปเนี่ยขี้เกียจฟังโอเค ก็ถ้าเราคร่าวๆก็จะเป็นว่าร้านเนี้ยมันเป็นร้าน ไฟ เฟสดี้แบร์นะฮะเป็นร้านของอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็แบบไม่ค่อยได้จำมานะฮะแต่ว่าไปศึกษาข้อมูลมาแล้วเนี่ย เราได้เป็นยามนะครับ ยามที่ว่าเฝ้า แบบดูคอยดูความผิดปกติของ ร้านนี้นะฮะ ฟังเสียงด้วยนะฮะ ใส่หูฟังเลยนะฮะช่วยกันฟังเสียงหน่อยนะครับ โอเคถ้าคุณภาพแบบว่าคุณภาพแบบ240อย่างเงี้ยก็ขออภัยนะเพราะว่าโทรศัพท์แม่งก็ไม่ค่อยดีแล้วนะฮะ รอให้แบบเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ก่อนนะครับเดี๋ยวแบบจะ ตัดต่อให้อย่างดีเลยนะ ก็ไม่น่าจะซื้อโทรศัพท์น่าจะซื้อแท็บเล็ตเชียร์แล้วไงเชียร์แล้ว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  ต้องซ่อมนะฮะ โอเค โอเคนะครับต้องดู ได้ยินเสียง อย่างนี้นะฮะ ซ่อมนะฮะ แบบว่าต้องซ่อมตลอดนะฮะเพราะว่ามันเสียนั่นเองนะครับเพราะว่ามันมีแบบไฟในเฟดดี้ไอ้เหี้ยหมีมากวนนะฮะ โอเค ปิดนะฮะปิดนะ โอเค ปิดแล้วนะฮะ พอจะได้ยินเสียงไหมฮะ ดูฝั่งนี้เนี่ย โอเค เชี่ย โอ้ย สัตว์สปริงแท็บ ไอฮาน แพ้เลยนะ ตกใจเลยนะจังหวะนี้อ่ะไม่เป็นไรแก้มืออีกตาแล้วกัน นะ โอเคนะครับเล่นตาที่สองนะฮะผ่านหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ จังหวะนี้นี่ต้องแบบ พยายามนะพยายาม part สองขนาดนี้ part ที่สามจะขนาดไหนเนี่ยโอ้โห ตายละยากจังเลย ขั้นแรกนะปิดอันนี้ก่อนเลยนะ เสียวเลยนี่นะครับเสียวตรงนี้ ต้องล่อมันมาห้องสุดท้ายนะครับ โอเค เปิดดูนะโอเครอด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  มีหรือเปล่าเนี่ย จังหวะนี้นะ โอเคเปิดดูสักนิดหนึ่ง เราปิดช่องนี้ไปแล้วนะฮะมันคงจะเข้ามาไม่ได้นะฮะ ล่อนะฮะล่อนะ เนี่ยไฮนะฮะ จังหวะนี้นี่ซีเรียสนะครับ ต้องเคร่งเครียดแล้วไงคราวนี้นะ โอ้เสียวเสียวอย่างเลยนะ ตะกี้โผล่มาตอนตีหนึ่งใช่ปะ โอเครอดรอดรอด นั่นไงมึงมาแล้วมาแล้วมาแล้วซ่อมซ่อมซ่อม เตรียมนะฮะ3 2 1เอาละครับ3 2 1เย้ยอ้าวไม่เอ้ยเอ้ยเอ้ยจ้าจ้าจ้า Balloon Boy Balloon Boy ซ่อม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  Balloon Boy Balloon Boy Balloon Boy ไอ้เหี้ย เราจะโดนตัวอื่นหลอกไม่เป็นไรนะครับ ยกเว้นสปริงแท็บนะฮะโดนหลอกนี่คือตายนะ ฮะออกก่อนฮะไปซ่อมนะฮะ เจ็บปวดเลยกู นะ เตรียมนะฮะ3 2 1นะ มาดูหน้าลิฟต์หน้าลิฟต์เนี่ย หวังว่าจะรอดนะฮะ โอเคมันยังไม่มาครับ โอเค ใครที่ดูอยู่นี่ขอร้องนะอย่าเปิดเต็มจอนะฮะอย่าให้ผมแบบ เล่นคนเดียวนะใส่หูฟังด้วยนะช่วยกันฟังช่วยกันดูนะเราจะ หลอนไปพร้อมกันนะฮะ ได้ยินเหมือนเสียงแบบอยู่แถวนี้นะฮะ ผมไม่ได้ใส่หูฟังนะเนี่ย เฮ้ย รู้สึกว่าจะมา บอลลูนบอยมาเว้ยเฮ้ย ไม่เป็นไรฮะ เพราะว่าบอลลูนบอยหลอกเรา ยังไม่ตายนะฮะยกเว้นสปริงแท็บหลอกนะฮะเราถึงจึงตายนั่นเองนะ แล้วหลอกกูแม่งก็กระตกชิบหายเลย เอาละเอาละซ่อมครับซ่อมครับ เตรียมครับผมกลัวว่าจะสปริงแท็บจะมาตอนนี้นั่นเองนะฮะ โอเคโอเคโอเคตั้งสติตั้งสติ โอเคเริ่มละเริ่มละ โอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ นั่นไงมึงเฮ้ยสปริงแท็บมาเฮ้ย สปริงแท็บมาเว้ย เอาแล้วไงเอาแล้วไงตี 5เถอะ นั่นไงสปริงแท็บมันมาครับ เราจะทำไงดีอ่ะ สวัสดี ล่อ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 ครับล่อ ไปเถอะขอร้องละ เอาละเอาละเอาละออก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  ไปเถอะไปเถอะ ฮะรอจังหวะมันออกไปนะฮะ ไปละไปแล้วไปแล้วมันผมว่ามันน่าจะอยู่หน้าประตูนะฮะสปริงแท็บเพราะว่ามันไปตะกี้นั่นเองนะ โอ้ยเตรียมนะฮะถ้ามันหลอกนี่คือจบเลยนะ โอ้โหรอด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  นี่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  นั่นไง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 ออกออกออกดิเฮ้ยออกออก กดแล้วกดเป็นร้อยรอบละ เอาละค้างนะฮะจังหวะนี้ ออกไม่ได้นะ เฮ้ยเด้งเหรอ เฮ้ยอะไรวะเด้งเหรอ ที่กูเล่นมาทั้งหมดคืออะไรเนี่ย ไอสัตว์เอ้ยเด้ง โอเคงั้นก็ เดี๋ยวมาเล่นกันต่อใน part ต่อไปนะ